โค้งสุดท้ายกับการเลือกตั้ง 2566 อีก 12 วันนี้เท่านั้นค่ะ โอ้โห ตอนนี้เรียกได้ว่าเวทีหาเสียงแทบทุกพรรคการเมืองร้อนเป็นไฟ นักการเมืองขึ้นเวทีปราศัยกันแบบไม่หยุดหย่อนนะคะ จนเสียงแหบเสียงแห้งกันเลยทีเดียว เพื่อจะกวาดคะแนนเข้าพรรคตัวเองให้ได้มากที่สุด งัดกันทุกกลเม็ด พูดกันแทบทุกนโยบาย ใครมีอะไรก็ใส่ไม่ยั้ง เพื่อหวังว่า 14 พฤษภาคมนี้จะได้เป็นที่ 1 2 เบอร์ในใจของทุกคนฮะ แต่จะทำได้จริงหรือเปล่าหลัง 14 พฤษภาคมเดี๋ยวได้รู้กัน และล่าสุดก็เกิดประเด็นดราม่าระหว่างขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงของคุณเศรษฐาทวีสินและเสี่ยหนูอนุทิน ลามมาจนถึงบนโซเชียลมีเดียวันนี้เลยค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้ตามข่าวนะ เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังว่าปมเหตุมันเกิดมาจากอะไรค่ะปมเหตุเรื่องนี้มันเกิดมาจากเวทีปราศัยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมก็คือเมื่อวานนี้นั่นแหละค่ะเป็นเวทีปราศัยที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะโดยคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยแคนดิเดตของพรรคก็ได้ขึ้นเวทีเพื่อที่จะปราศัยหาเสียง โดยช่วงตอนหนึ่งคุณเศรษฐากล่าวว่าพี่น้องคงเห็นชัดเจนแล้วว่าตลอด 8 ปี รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถอยู่ได้โดยลำพัง ต้องอาศัยพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยที่ไม่เคยเห็นหัวพี่น้องประชาชนนำกัญชาเสรีมาเมาพี่น้อง แล้ววันนี้ก็มาบอกว่าเลือกตั้งสสเขตให้เลือกพรรคภูมิใจไทย แต่เรื่องสสพรรคให้เลือกพรรคเพื่อไทย พี่น้องต้องอย่าเชื่อ เพราะไม่อย่างนั้นพลเอกประยุทธ์จะกลับมาอีกครั้งแน่นอน เพราะเขามีเสียงสว250 เสียงอยู่ในมือ นโยบายดีๆจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าพี่น้อยแบ่งใจแยกให้ภูมิใจไทย ผมมาขอร้องให้พี่น้องเลือกเพื่อไทยเท่านั้น ไม่เช่นนั้นพลเอกประยุทธ์จะกลับมา เอาละฮะ และนั่นก็เป็นประเด็นการปราศัยที่เกิดประเด็นดราม่าทันที เพราะหลังจากนั้นไม่นานคุณอนุทินก็โต้กลับเลยค่ะ โดยบอกว่านี่คือความอ่อนหัดทางการเมือง ทั้งๆที่ทุกโพลสำรวจระบุว่าพรรคเพื่อไทยมีชัยชนะนำถ้ามั่นใจก็ควรหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ และซัดเลยบอกว่าคุณเศรษฐาขาดวุฒิภาวะทางการเมือง แต่ถูกอุปโลกมาเป็นแคนดิเดตนายก จึงพยายามสร้างมูลค่าทางการเมือง แม้จะมีความมั่นใจแต่ก็ควรมีวุฒิภาวะกว่านี้ สงสัยต้องลำบากน้องอุ้งอิงซะแล้ว เพราะดูจะมีวุฒิภาวะทางการเมืองสูงกว่าคุณเศรษฐาเยอะ เพราะว่าตอนนี้เสียงเขาแหบแล้ว อย่าแหบเพราะปราศัยให้ร้ายคนอื่น แต่ควรถนอมเสียงปราศัยในทางที่ดีให้ประชาชนฟัง แล้วยังไงต่อคะ เหมือนจะยังไม่จบค่ะ คุณอนุทินนะคะที่ Facebook อนุทินชาญวีรกูลก็มีการโพสต์นะคะเป็นข้อความที่ทางแอดมินเนี่ยระบุว่าทีมคุณอนุทินฝากให้ลงโดยพูดแบบนี้จากหนูหมายถึงเสี่ยหนูอนุทินถึงพี่นิดหมายถึงคุณเศรษฐาทวีสินนะคะไม่เคยคิดว่าจะต้องแสดงความเห็นเกี่ยวกับการปราศัยของพรรคการเมืองใดเพราะนโยบายพรรคภูมิใจไทยไม่ปราศัยใส่ร้ายใครแต่วันนี้ต้องขอกล่าวถึงการปราศัยของคุณเศรษฐาหรือว่าพี่นิดที่ผมรู้จักมานานหลายปี 1. พี่นิดเปลี่ยนไปมากตั้งแต่เข้ามาสู่การเมืองเป็นแคนดิเดตนายกไม่กี่วันพี่จะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ถ้าได้เป็นนายกจริงๆจะเป็นไปได้ขนาดไหน 2. ในฐานะน้องแต่เป็นนักการเมืองรุ่นพี่ ขอแนะนำให้ทุกคนทำงานการเมืองแบบสร้างสรรค์ไม่ด่าคนไปทั่วไม่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นศึกษาให้ดีก่อนพูด 3. และพรรคภูมิใจไทยไม่สนับสนุนกัญชาเสรีเราจึงออกกฎหมายมาควบคุมการใช้กัญชาทางที่ผิดส่งเสริมการใช้กัญชาทางการแพทย์สุขภาพและเศรษฐกิจการที่พรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆไม่สนับสนุนการออกกฎหมายกัญชากัญชงจึงทำให้เด็กมีโอกาสเข้าถึงกัญชาได้เพราะไม่มีกฎหมายควบคุมและ 4. พรรคภูมิใจไทยเสนอชื่ออนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เคยพูดว่าเลือกภูมิใจไทยจะได้ประยุทธ์เป็นนายกการที่พี่นิดปราศัยว่าเลือกภูมิใจไทยจะได้ประยุทธ์เป็นนายกนั้นเป็นการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จกับประชาชนผิดกฎหมายเลือกตั้ง 6. พี่นิดเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่กี่วันทำพรรคเพื่อไทยมีทางเดินแคบลงทุกวันสร้างเงื่อนไขไม่จับมือพรรคนั้นพรรคนี้ดูถูกดูแคลนนักการเมืองทั่วไปไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ทั้งที่พี่นิดเป็นคนหน้าใหม่ที่สุดในเวทีการเมืองและเป็นคนไม่มีประสบการณ์ในการเมืองและสุดท้าย 7 ในฐานะรุ่นพี่ทางการเมืองต้องขอบอกว่านักธุรกิจบางคนไม่ประสบความสำเร็จทางการเมืองเพราะเอาวิธีคิดแบบธุรกิจมาใช้ทางการเมืองแต่การเมืองมันไม่ใช่ธุรกิจผู้นำประเทศต้องสร้างความรักความสามัคคีไม่ใช่สร้างความขัดแย้งหรือว่าสร้างกำแพงใส่กันแต่หลัง 14 พฤษภาคมพี่นิดจะได้เรียนรู้การเมืองในอีกแบบหนึ่งใครอยากอ่านโพสต์เต็มๆก็ไปอ่านได้ที่ทางเพจ Facebook อนุทินชาญวีรกูลนะคะโอก็ย่อมาให้ประมาณนี้แหละ โพสต์ปั๊บไม่นานคุณเศรษฐาทวีสินทวีตตอบกลับทันทีเดือดอีกแล้วโดยบอกว่าขอบคุณคุณอนุทินที่ให้เกียรติเรียกผมว่าพี่และให้ข้อคิดกับรุ่นน้องทางการเมืองอย่างผมแต่ผมต้องขอแย้งผมยืนยันว่าผมยังเป็นนายเศรษฐาทวีสินคนเดิมที่ไม่โจมตีตัวบุคคลไม่ว่ายังไงเราต้องพูดเรื่องความหรือการกระทำได้หากมันส่งผลลบต่อสังคมในช่วงที่ผ่านมาจากการที่ผมได้ลงพื้นที่ผมได้เห็นภาพนักเรียนอายุ10 ขวบสูบกัญชาหรือเกิดปัญหายาเสพติดแบบอื่นๆซึ่งผมและพี่น้องประชาชนจำนวนมากรับไม่ได้ไม่อยากเห็นอนาคตลูกหลานใช้ชีวิตในบ้านเมืองแบบนี้ผมไม่รู้ว่าความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จของคุณหนูจะเหมือนกับผมหรือไม่แต่ความสำเร็จของผมคือประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนและการสร้างอนาคตที่ดีเพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานผมไม่ใช่คนชอบขัดแย้งกับใครแต่ผมพร้อมที่จะขัดแย้งอาจทำให้ทางเดินทางการเมืองนั้นแคบลงเพื่อเปิดกว้างอนาคตให้กับลูกหลานมากกว่าที่จะเกรงใจคนนั้นคนนี้เพื่อจะเปิดกว้างทางการเมืองแต่ทำให้ทางออกอนาคตของลูกหลานนั้นแคบลงและโค้งสุดท้ายผมขอให้คุณหนูดูแลสุขภาพเพื่อได้ใช้เวลาไปพูดคุยกับประชาชนรับฟังเสียงความต้องการพวกเขาและรอรับฟังฉันทามติจากพี่น้องประชาชน 14 พฤษภาคมนี้พร้อมกัน หมัดต่อหมัดโพสต์ต่อโพสต์และก็คำต่อคำเลยนะคะถ้าใครอยากอ่านฉบับเต็มก็ลองไปหาอ่านที่เพจหรือว่าที่ Twitter ของทั้งสองคนดูแต่เนี่ยมันก็คือประเด็นดราม่าที่ผมเอามาสรุปให้ฟังแล้วก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกระแสที่เกิดขึ้นนะวันนี้ได้มากขึ้นนะคะเหมือนเดิมนะคะแต่ช่วงนี้ยังไงเสพข่าวกันอย่างมีสติด้วยล่ะก่อนถึงการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้แล้วนะคะก็เตรียมตัวกันให้พร้อมดูกฎดูกติกาการเลือกตั้งกันเอาไว้นะคะถ้าเกิดใครยังสงสัยเช่นเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้ง2แบบหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ติดตามคอนเทนต์นะคะของสปริงสรุปให้ได้น้องเพียวทำเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและอย่าลืมนะคะ 14 พฤษภาคมนี้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้เยอะๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์ถูกใจแล้วก็เหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะกดหัวใจกดไลค์นะคะและแชร์ต่อไปบอกคนรอบตัวคุณด้วยค่ะ